ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ศพผีปอบ เดิมทีในเพ้ง เกลอเก่าของข้าพเจ้า มีเส้นผมสลวยสวยเก๋ ราวกับเอลวิสเพสลีย์ราชาเพลงร็อกในอดีต น่าพิศวงที่ยี่สิบปีต่อมา ในเพ้ง กลายเป็นคนผมน้อยไปอย่างเหลือเชื่อ ที่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น ก็ด้วยเหตุที่โลกกลม มันกับข้าพเจ้าบังเอิญพบเจอกันในร้านเหล้าเดิมๆ ที่เคยแวะมาอุดหนุนสมัยที่เรายังหนุ่มฝอหล่อเฟี้ยว หาใช่รูปหล่อแบบกระปุกตั้งฉ่ายเดินได้เช่นปัจจุบัน หลังจากมันจำได้ว่าข้าพเจ้าเป็นใคร ฝ่ายข้าพเจ้าก็จำมันได้ แล้วย้ายตัวเองมาร่วมดื่มโต๊ะเดียวกัน เพื่อเสวนาตามภาษาเกลอเก่า ปรากฏว่าระหว่างซดเบียร์ มันจับพิรุธได้ว่าข้าพเจ้า ชำเลืองมองกระบาลของมันค่อนข้างถี่ แทนที่มันจะโมโหโกรธา หรือโกรธจนควันออกหู ในเพ้งกลับหัวร่อร่าอารมณ์ดี แถมอธิบายให้ฟังเป็นฉากๆประหลาดใจละสิ ที่จู่ๆ ก็เห็นกระบาลข้าล้านเลียนราวกับนกตะกลุ่ม ไม่มีเส้นผมสวยเก๋ เช่นที่เอ็งคุ้นตาในอดีต เอาละเพื่อให้เอ็งหายสงสัย แถมมีอะไรตื่นเต้นฟังเล่นแก่เหงาหู เอ็งจงตั้งใจฟัง เรื่องที่ไม่นึกว่าจะได้ยินต่อไปนี้ให้ดี ฟังจบแล้วจะเชื่อหรือไม่ก็ตามแต่ใจของเอ็ง เมื่อข้าพเจ้าพยักหน้าเป็นเชิงยินดีฟัง เรื่องจากบรรทัดนี้เป็นต้นไป เป็นประวัติชีวิตบางตอนที่เล่าโดยในเพ้ง มันจิบเบียร์ครึ่งแก้วแก้คอแห้ง ก่อนจะเริ่มเรื่อง ซึ่งค่อนข้างตื่นเต้นสมกับที่มันลงทุนโปรโมท ปีเกิดเหตุข้าพักอาศัยที่บ้านแบ่งห้องให้เช่า ใกล้โรงเรียนเกษตรปทุม ซึ่งสมัยโน้นตั้งอยู่ริมคลองรังสิตใกล้กับสะพานแก้วนวรัตน์ เหตุที่ไปเช่าห้องอยู่ตรงนั้นเพราะใกล้ที่ทำงาน ไปมาสะดวกราคาค่าเช่าก็ถูกมาก เหมาะกับคนที่เพิ่งเรียนจบสดๆร้อนๆเย็นวันหนึ่งข้ากลับจากทำงานที่บริษัท เห็นผู้คนแห่เข้าไปในซอยบ้านเช่าเป็นกลุ่มๆได้ยินวัยรุ่นร้องเรียกเพื่อนร่วมก๊วนประมาณว่า ไปดูสัปเหร่อจับผีกันอย่าชักช้าเดี๋ยวจะไม่มีที่ว่างให้มุงดู ได้ยินเท่านั้นไม่ต้องรอให้ใครออกปากชวน ข้าก็เดินเร็วๆไปเป็นส่วนหนึ่งของไทยมุง เพื่อดูการจับผี ที่กำลังอุตลุดกันอยู่ในบ้านท้ายซอย ลักษณะเป็นเรือนไม้แต่ถุนสูงมีรั้วรอบขอบชิด ภายในรั้วบ้านที่กำลังมีการจับผี แน่นถนัดไปด้วยไทยมุง ข้ามาที่หลังมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ได้ยินแต่เสียงพูดเซ็งแซ่ว่า ผีเข้าสิงยายฉัน แม่เจ้าของบ้าน ความที่อยากเห็นผีเต็มแก่เพราะเกิดมายังไม่เคยเจอผีสักที ข้าเห็นภายในรั้วบ้าน มีต้นมะม่วงปลูกอยู่หลายต้น บรรดาไทยมุงที่มองไม่เห็นเหมือนข้าแห่ขึ้นไปห้อยโหนโยนตัวอยู่บนคาคบไม้หัวสลอน เนื่องจากผีเป็นสิ่งที่หาดูได้ยาก คนไม่เคยเห็นจึงอยากเห็น ข้าตัดสินใจทำตัวเป็นลิงเป็นคาง โหนต้นไม้ไปกับเขาด้วย เดชะบุญห้องที่ว่ามีผีกำลังอาละวาด อยู่ตรงกับคาคบไม้ที่ข้าปีนขึ้นไปนั่งคร่อมพอดี เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างได้ชัดเจน ช่วงเวลานั้น ยายฉันอยู่ในภาวะคับขัน โดนชายฉกรรจ์หลายคนล็อกแขนล็อกขาดิ้นพลัดพราก ฝ่ายสัปเหร่อร่างสูงใหญ่สวมชุดดำสนิทยืนตั้งงานอยู่ข้างโลงศพ ประนมมือรายไสยเวทวิทยาคมอย่างเคร่งขรึม แกมาเพื่อจับใครใส่โลงก็เหลือวิสัยที่ข้าจะรู้ เพราะเท่าที่เห็นยายฉันยังมีลมหายใจอยู่ สิ่งผิดปกติคือยายฉันผอมโกงโก้ก็จริงแต่เรี่ยวแรงมหาศาล สามารถดิ้นหลุดจากการล็อกแขนขาได้หลายครั้ง ชายฉกรรจ์บริวารสัปเหร่อ ต้องไล่ตะครุบจับหลายหนกว่าจะอยู่หมัด โดนกรอกน้ำมนต์ปลุกเสกหนึ่งขัน ผีที่เข้าสิงจึงยอมออกจากร่าง ทำให้ยายฉันหมดพิษสง นอนแน่นิ่งหยุดหายใจถึงแก่ความตายไป ตอนที่แกนอนแน่นิ่งข้าเห็นรูปร่างหน้าตาของแกชัดเจน ถ้าเจอกันที่เปลี่ยวตอนกลางคืนละก็ ต่อให้ใจถึงขนาดไหนก็ต้องโกยแน่ เพราะหน้ายายฉันเหมือนผีตายซากเราดีๆนี่เอง เท่าที่ได้ยินไทยมุงเขาคุยกันทำให้รู้ว่า ยายฉันถึงแก่กรรมไปตอนเที่ยงเศษ ทางบ้านติดต่อสัปเหร่อมาดูแลศพ รถกุดังขนศพของทางวัดมาถึงบ้านประมาณบ่ายสามโมงเย็น อยู่ไม่อยู่ก็มีผีเข้าสิงศพ จนยายฉันลุกขึ้นมาอาละวาด เผอิญสัปเหร่อมีวิชาอาคม สามารถกำราบผีได้อยู่มัด แล้วนำผ้าดิบมาห่อศพ เอาธูปเทียนใส่มือ ก่อนจะมัดด้วยด้ายตราสัง จากนั้นนำศพใส่โลงตอกตะปูปิดฝาโลงเรียบร้อย เพิ่งเก็บอุปกรณ์ลงอาคมใส่ยามได้ประเดี๋ยวเดียว อยู่ไม่อยู่ ในโลงมีเสียงเอะอะโคมครามเหมือนผีย้อนมาอาละวาดรอบสอง ทำเอาบรรดาไทยมุงตกใจไปตามๆกัน ทว่าสัปเหร่อมีจิตใจกล้าแกร่ง สมกับเป็นจอมขมังเวท กล้างัดตะปูเปิดฝาโลง เอามีดหมอตัดได้มัตราสัง ให้ศพเป็นอิสระจากพันธนาการ ภาพที่ปรากฏแก่สายตาไทยมุงก็คือ ยายฉันลุกขึ้นนั่งไอโครก หอบหายใจตัวโยน เหมือนคนแก่ใกล้ตายทั่วไป เหตุที่ไอโครกและหอบแรงๆ เพราะถูกมัดใส่โลงครูใหญ่ ขาดอากาศหายใจ หมายความว่าหลังจากผีออกจากร่าง ยายฉันคืนสภาพเป็นคนแก่ธรรมดา ที่สุขภาพทรุดโทรม นั่นคือสิ่งที่ข้าและไทยมุงทั้งหลายรู้เห็นในเย็นวันนั้น
นี่หรือวะ เรื่องตื่นเต้นของเอ็ง
ข้าพเจ้าพูดกระเซ้าในเพ้งตามภาษาเกลอเก่า เพราะเรื่องที่มันเล่าไม่ถึงขั้นตกใจจนผมร่วงหัวโกรน เช่นกำลังที่มันหัวโกรนอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ทว่าในเพ้งไม่ถือสากับคำพูดกระเซ้า เล่าเรื่องที่มันเชื่อว่าน่าตื่นเต้นต่อไปอีก อย่าเพิ่งวิตกกับความตื่นเต้นเพื่อนฝูง ที่ข้าเล่าไปนั้น มันคือการเกริ่นนำก่อนเข้าเนื้อเรื่อง จะให้สนุกตื่นเต้นทันทีเลยก็ดูจะกระไรอยู่ รอประเดี๋ยว ให้ข้าซดเบียร์แก้คอแห้งสักอึกสองอึกก่อน เอาละตะกี้นี้ข้าเล่าถึงตรงไหนแล้ว ถึงตอนยายฉันกลายเป็นศพคืนชีพใช่ไหมล่ะ ตกลงเย็นวันนั้นลูกหลานของแกดีอกดีใจเป็นการใหญ่ เมื่อปู่ย่าตายายตายแล้ว ยังทำปาฏิหาริย์ฟื้นคืนชีพเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเขาได้อีก ทว่านับจากนั้นเป็นต้นมา ยายฉันเปรียบเสมือนผีหนีโลง เป็นเหตุให้เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นที่บ้านแกหลายเรื่อง และอันว่าซอยบ้านยายฉัน ซึ่งเป็นซอยเดียวกันกับบ้านเช่าของข้าไม่ลึกไกลนัก มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านไหน บ้านใกล้เรือนเคียงก็รู้ในเวลาอันรวดเร็ว เรื่องน่าประหลาดอย่างแรก ยายฉัน ฟื้นจากความตายแล้วร่างกายอ่อนแอ เอาแต่นอนแซวอยู่บนเตียง ลุกโอยนั่งโอย เผอิญเพื่อนบ้านเห็นแกลุกจากเตียงตอนกลางดึก ย่องไปยังเล้าไก่เพื่อนบ้าน จับไก่หักคอถอนขนกัดกินสดๆดิบๆเลือดไก่สาดกระจายไปทั่วเล้า เพื่อนบ้านก็โจรลงจากเรือนเพื่อจับให้ได้คาหนังคาเขา นึกไม่ถึงว่าคนแก่ ที่เคยเห็นเดินหลังงุ้มโซซัดโซเซ จู่ๆก็ปราดเปรียวเรานักวิ่งลมกรด เพ่นผึงออกจากเล้าไก่ วิ่งหลังงุ้ม พลิบตาเดียวหายลับไปกับความมืด เพื่อนบ้านเกรงใจลูกชายยายฉัน ไม่ได้ไล่กวดชนิดถึงไหนถึงกัน แต่แล้วคืนถัดมาก็เกิดเรื่องอย่างเดิมอีก เพื่อนบ้านจึงหารือกับลูกเมียว่า สงสัยผีปอบจะเข้าสิงยายฉันแทนผีตนเดิมที่สัปเหร่อไล่ออกไปแล้ว เขาเตือนคนในบ้านให้ระวังยายฉัน เนื่องจากปอบไม่ใช่กินสัตว์เป็นๆอย่างเดียวตับไตใส่พุงมนุษย์ก็ถือเป็นของโปรดของมันด้วย เรื่องผิดธรรมชาติอย่างต่อมา เพียงสองสามวันหลังจากฟื้นคืนชีพ ยายฉันที่เคยผอมโกงโกเหมือนไม้เสียบผี เปลี่ยนเป็นมีเนื้อมีหนังแบบบวมๆคล้ายศพกำลังเริ่มขึ้นอืด ชาวบ้านในซอยเห็นแล้วเสียวสันหลังไปตามๆกัน แต่เกรงใจลูกชายยายฉันซึ่งเป็นครูใหญ่ ได้แต่ซุบซิบนินทากันลับหลัง โพลเพลของเย็นวันหนึ่ง ข้าดื่มสังสรรค์กับเพื่อนร่วมบริษัท กว่าจะขึ้นรถเมล์ไปถึงท่ารถที่ตีนสะพานแก้วนวรัตน์ก็ใกล้พลบค่ำ ต้องเดินจ้ำอ้าวบนทางเท้าเลียบคลองรังสิต เพื่อกลับให้ถึงห้องพักในบ้านเช่าโดยด่วน ใช่แต่ข้าเท่านั้นที่รีบกลับ ชาวบ้านซอยเดียวกันก็รีบมุดหัวเข้าบ้านกันหมด เพราะเกรงว่าจะพบเจอยายฉันเข้ากลางทาง จุดที่น่าหวาดระแวงได้แก่ดงกล้วยขนาดใหญ่ ที่คั่นกลางระหว่าง โรงเรียนเกษตรปทุมกับซอยบ้านเช่า ตอนกลางวันยังพอว่า แต่พลบค่ำเมื่อไร บริเวณทางเดินซึ่งต้องผ่านดงกล้วยจะน่ากลัวมาก เคยมีคนในซอยเห็นยายฉัน กระโจนหายเข้าไปเงียบอยู่กลางดงกล้วยตอนโพลเพล วันรุ่งขึ้นลองบุกเข้าไปดู ก็พบขนและเศษกระดูกไก่กองเบิ่ม คาดว่าเป็นผลงานของยายแก่มหาภัยแน่ๆ แม้แต่ลูกหลานในบ้านของแกเอง ก่อนตะวันชิงพลบ ยังอพยพไปค้างแรมที่บ้านญาติๆด้วยเหลือวิสัยที่จะทำใจยอมรับยายในแง่ดีได้อีก ใกล้ค่ำของวันดังกล่าว ทางสัญจรของชาวบ้านแถบถิ่นนั้นกลายเป็นทางสายเปลี่ยว มีเพียงข้าคนเดียวกำลังเดินผ่านดงกล้วยอย่างเสียวสันหลัง ก้านกล้วยแห้งที่โดนสายลมจากคลองรังสิตกระโชกพัด จนเสียดสีกันดังแกรกรากน่าหวาดระแวงมาก ดูเผินๆเหมือนมีสิ่งลึกลับจะกระโดดพรวดออกจากดง ซึ่งกินเนื้อที่หลายสิบไร่ บรรยากาศอันชวนผวานี้ ทำร้ายสุขภาพจิตของข้าไม่ใช่เล่น ขณะก้มหน้าก้มตาเดินจ้ำผุดพรวดแบบไม่หายใจหายคอ สิ่งที่ข้าหวาดระแวง ไม่ใช่สังหรณ์อัปมงคลเสียแล้ว มันกลายเป็นเรื่องจริงที่ข้าต้องเผชิญหน้าอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง อยู่ไม่อยู่มีเสียงประหลาดแว่วมากระทบหู ต้นเสียงดังขึ้นในดงกล้วยที่เพิ่งเดินผ่านมาหยกๆสัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็น สั่งข้าให้เหลียวไปมองโดยอัตโนมัติ ท่ามกลางความสว่างอันสลัว ของดวงอาทิตย์อัสดง สิ่งที่มองเห็น ทำเอาขนลุกซ่าไปทั่วร่าง ใครคนหนึ่งกระโจนออกจากดงกล้วยยืนจังกาห่างจากข้าเพียงสองสามเมตร ใครคนนั้นเคยหลังงุ้มผอมโกงโก แต่นาทีนี้ ร่างในชุดนุ่งผ้าสิ้นเสื้อคอกระเช้า บวมเป่งขึ้นอืดเหมือนศพกำลังเน่า ใบหน้าที่เหมือนภาพในฝันร้าย จะเป็นอื่นใดไปไม่ได้ นอกจากยายฉัน ตลอดชีวิตข้านับแต่ลืมตาดูโลกไม่เคยเจอผีซึ่งซึ่งหน้า ไม่รู้เลยว่าความกลัวผีมีมากน้อยขนาดไหน การพบเจอยายฉันตอนพลบค่ำคืนนั้น ข้าถึงรู้กับใจตัวเองว่า ผีน่ากลัวกว่าที่คิดหลายล้านเท่า บรรยากาศรอบด้านประหนึ่งแข็งตัวเป็นวุ้นสีดำสนิท บีบรัดร่างจนข้าได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ จะอ้าปากแผดร้องให้สมกับความตกใจ เสียงก็จุกแน่นอยู่ที่ลำคอเปล่งไม่ออก จนกระทั่งแกเป็นฝ่ายชี้หน้าข้าอย่างเกรี้ยวกราด ราวกับผีนรกผุดจากขุมอเวจีเตรียมจะอาละวาด วิบตานั้นเหมือนความกลัวทั้งโลกจะเทโครมมารวมกันที่ข้า ความตกใจที่พุ่งขึ้นสุดขีด ก่อให้เกิดพลังลี้ลับปลดปล่อยข้าจากความแข็งทื่อ สามารถขยับแขนขาเคลื่อนไหวได้ เพ่นถอยหลังหนียายฉันได้หลายก้าว คอหอยที่ตีบตัน ก็คล้ายถูกปลดล็อก สามารถแผดร้องได้สุดเสียงสมกับความตกใจกลัว หลังจากนั้นอะไรต่อมีอะไรก็พลอยไหลลื่น สามารถหมุนตัวกลับหันหลังได้เหมือนติดสเก็ตไว้ใต้ฝ่าเท้า ก่อนจะโกยอ้าวทำลายสถิติโลก ห่อกับกับไม่กี่อึดใจก็ถึงทางแยกเข้าซอยบ้านเช่า จนกลับถึงห้องพักได้อย่างปลอดภัย เพราะยายฉันไม่ได้วิ่งไล่กวดมาข้างหลัง แต่คำว่าปลอดภัยนั้นไม่ใช่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ การโดนผีใหญ่ฉันสำแดงร่างหลอกหลอนแบบจัดหนัก ทำเอาข้าสติแตกจับไข้ล้มป่วยนอนเซล ไปทำงานไม่ได้หลายวัน ผลสุดท้ายก็สมจริงดังคำโบราณท่านว่า ใครเจอผีแล้วคุมสติไม่อยู่จะตกใจหัวโกรน นี่ปะไรล่ะไอ้เกลอ นี่แหละคือต้นสายปลายเหตุที่ทำให้ข้าผมร่วง เผลอแป๊บเดียวหัวกระบาลล้านเลียนเป็นนกตะกลุ่ม จนเองแอบยิ้มกริ่มขบขันข้าอยู่ในใจ หลังจากแกปรากฏตัวสร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านแถวนั้นพักใหญ่ ลูกหลานของแกถึงกับทิ้งบ้านทิ้งเรือน ท้ายสุดของสุดท้าย เรื่องสยองก็ร้อนถึงสัปเหร่อผู้มีอาคมขลัง ที่ว่าเคยมัดตราสังศพยายฉัน คราวที่ข้าไปปีนดูบนต้นมะม่วงนั่นปะไรล่ะ แต่สัปเหร่อที่ว่าเก่งนักเก่งนะก็เอาไม่อยู่ ด้วยผีตนใหม่ที่มาแทรกสิงศพ ตอนมีชีวิตอยู่มันเป็นจอมขมังเวทพลังจิตแก่กล้ารอบรู้ใสดำ ทั้งฝ่ายกระทำและป้องกันตัวเอง ลำพังศาสตร์สัปเหร่อกำราบมันไม่ได้ และยังเป็นรองผีสิงศพอยู่หลายขุม จำเป็นเหลือเกินที่ชาวบ้าน ต้องรวมตัวกันไปอาราธนานิมนต์สมภารเจ้าอาวาสวัดรังสิต เพื่อให้ท่านอาศัยพุทธมนต์ขจัดความเหี้ยนของผีตนนั้น ท่านเห็นแก่ความทุกข์เดือดร้อนของชาวบ้าน อนุโลมเดินทางมาช่วยอนุเคราะห์กำจัดผี ที่สร้างความหวาดผวาจนมันยอมออกจากศพโดยดี ไม่กี่อึดใจที่ผีทิ้งศพ ร่างยายฉันก็บวมชึงแตกปริออกเหมือนไข่ต้มโดนทุบเปลือก น้ำเหลืองน้ำหนองไหลทะลักพลักๆนองพื้นกระดานบ้าน กลิ่นเหม็นอย่างไรลอยตามลมจากบ้านท้ายซอย เหม็นไปถึงถนนเลียบคลองรังสิต ชาวบ้านที่แห่ไปเป็นไทยมุงดูการไล่ผี ทนความเหม็นไม่ไหว รากแตกรากแตนไปตามๆกัน รวมทั้งข้าด้วย งานนี้ถือเป็นงานช้าง สัปเหร่อต้องใช้ผ้าดิบห่อศพถึงสามชั้น ใช้ด้ายสายสิญจน์มัดตราสังเปลืองเป็นพิเศษ แต่เรื่องที่ลูกหลานซึ่งเป็นเจ้าภาพเป็นทุกข์ก็คือ หลังจากนำศพใส่โลงไปตั้งสวดที่ศาลาวัด มีแขกเรือเดินทางไปเป็นเกียรติแก่ผู้ตายน้อยมาก เรื่องของเรื่องก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรหรอก พูดง่ายๆเขาเห็นตัวอย่างจากข้า ที่โดนผีใหญ่ชั้นหลอกจนจับไข่หัวโกรน ใครที่ยังผมดกอยู่เลยหวาดผวา เกรงจะมีอันเป็นไปจนหัวล้านกระบาลใสเหมือนข้า นี่ปะไรล่ะไอ้เพื่อนยาก นี่แหละความตื่นเต้นที่ข้าเล่าให้เอ็งฟัง ฟังแล้วจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนก็สุดแท้แต่ใจเถอะวะ เป็นอันว่าเรื่องผีที่ข้าพเจ้าได้สดับฟังจากปากเกลอเก่านามว่าในเพ้ง ก็มีด้วยประการฉะนี้ จะปฏิเสธไม่ยอมเชื่อ ศีรษะอันกลมเกลียนของมัน ก็เป็นประจักษ์พยานความจริงอยู่ทนโทษ ไม่มีเหตุผลอะไรที่นายเพ้งจะกุเรื่องเหลวไหลเป็นคุ้งเป็นแคว เพียงเพื่อยืนยันถึงที่มาของอาการผมร่วง ข้อสำคัญการดื่มสังสรรค์ในวงเล่า ระหว่างเพื่อนเก่าไม่พบเจอกันหลายสิบปี โบราณท่านว่า จงอย่าขัดคอซึ่งกันและกันเป็นดีที่สุด การสนทนาจะได้ราบรื่น เพื่อนกับเพื่อนจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นแจกหมากกันเพราะเหตุแห่งการพูดขัดคอ ฉะนั้นสิ่งที่ข้าพเจ้ากระทำก็คือพยักหน้า แสดงความเชื่อถือเรื่องผียายชั้นอย่างสนิทใจ จนกระทั่งร้านใกล้ปิด ต่างฝ่ายต่างมึนกำลังสวย ควักเงินจ่ายค่าเหล้ายาปลาปิ้งคนละครึ่งแล้ว แยกย้ายกันกลับที่พักของตน มาทางไหนไปทางนั้นเซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต